หัวแล้วพอดีเลยหัวพอดีเลยหัวกับเหลี่ยมนั่น
เอ้า
นะ บางรายยังลุกขึ้นแล้วออกมาชนด้วยกันแป๊ว
มาลุกขึ้นได้ลุกขึ้นหัวกับเหลี่ยมพอดีเลย
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
หัวแดงไหม
หัวแดง
สวัสดีครับทุกคน
เรื่องยังบ่
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
อยู่ที่
อยู่ที่
อยู่ที
อยู่ที่ไหน
่ หลังโดมหลังบ้านซอครับอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัดดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ
ครับ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง
ฮะ
<laughs>
บอกไม่บ่ได้ยิน
ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง
ช่อง
ช่อง
น้องหมิว
เออค่ะ
อยู่ในช่องน้องหมิวรัชฎาพรนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ตื่นเต้นเด้พี่น้อง
ค่ะ น้องบี้ น้องบี้ไปเอาเลยก็ได้ วันนี้น้องบี้เอากระเช้ามาสวัสดีพี่ๆคร
อ๋อั
บ
ครับผม น่ารัก ศิลปินเสริมทัพปีนี้หลายแห้งล้นเวทีบอกเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายและมีแต่นิวเจนหน้าตาหล่อๆ
ปีนี้เฮาสองคนมีหยังก็อาย มันเป็นจังไดก็
เขามีเซอร์ไพรส์กันเทิงห่าน
<laughs>
ปีนี้จวดจัดบอกเลย พูดเลย
ห้ามดราม่าบ่
ศิวดลเป็นคนเลือกบทนี้ให้หมิวรัชฎาพรจะเกิดก็เพราะศิวดลจะดับก็เพราะศิวดลพร้อมน้อมรับ
อ้า ว้าย
จริง ๆ เป็นการเครียดและเคาะ
ใจเย็นเด้อหัวหน้าเด้อใจเย็นเด้อ
เป็นการเครียดและก็เคาะบทที่ยากมาก
เออ เออ
แปดต่อหนึ่งแปดคนนั่น
เออ
คือนู่นนี่นั่น แต่ผีฟันผู้เดียวชึบ
เออ เออ
จบ แอบห่วงอยู่นะ แต่ว่าเราคิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้น้อง
ครับขอบคุณครับ
อืม จริงๆ
บ่ยากค่ะ เราเราโอ๊ย
โอ้ย
พี่ว่า
ให้อยู่สวัสดีครับเตีย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ให้อยู่เขาว่าเป็นหยัง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกว่าพอดีเมื่อกี้
จังได้จังลอยจกบนนี้สิเป็นพญาข้าปวดฉี่เดี๋ยวเพิ่นว่า
สิเป็นมายากค่ะบทขี่อันบทนี้เป็นตั้งแต่ก่อนค่ะ
อืม บทใดครับ
บทบทมิวรัชดาพร
ฉีก ฉีกกฎฉีกบทบาทที่ทุกคนเคยเห็นหมิวมา เอาบอกติซื้อซะแต่แต่หมิวเป็นหมอลำมา
ค่ะ
บทนี้เป็นบทที่ฉีกที่สุดแล้วคิดว่า
แม่นค่ะ
หรือเปล่า เพราะว่าบ่เคยเห็นหมิวในบทบาทนี้
ดา เออ
อ่าเดี๋ยวรอแค่นี้ แต่ว่าท่านเดี๋ยวบอกพี่น้องว่าสีเซาสีโกงสีด้าสี
อ่ะอ่ะ
อ่าเป็นตัวเซ็กซี่เป็นตัวอะไรหรืออะไรยังไม่บอกเดี๋ยวรอ
นี
เดี๋ยวร่อ
เดี๋ยวรอดู
แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์พี่น้องแน่นอน
นี่
จะเป็นอะไรที่ทุกคนคิดไม่ถึง อ้าว
<laughs>
เขามาซาหอน
เข้ามาค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลัง
ลูกสาวย่ายครับ
อ๋อเอากันจะมาหาต่อ
ที่วันที่ไทยลูกน้ำเป็นแม่ของจันจ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เป็นเอื่อยพอ
จะมุ่งแล้ว
เป็นเอื่อยพอ
พ่อ อันบทเมื่อนี้เป็นตั้งแต่ค่ะบทมิวรัศดาพรว้ายมิวจะได้จะมาบทรอรอ
รอ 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 ใครจะได้บทอะไรรอ
รออย่างเดียวเหรอค่ะ
รออย่างเดียวรับรองว่ามีการหักมุมแน่นอน
ว้า ว้ายตายแล้ว
ผู้เด็กผู้หักผู้หักมุม
ว่าเดี๋ยวจะหาพุ่ม
นี่เด้อืม
นางเอกใช่ไหม
อะไร
นางเอก
คนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่
ไก่ไปบอ
เราสัมภาษณ์ระยะใกล้ชิดนะคะแล้ว
ไก่ไปบอเธอไม่แหย่ที่ตะเลฉันเหรอ
สัมผัสระยะประชิด
เธอไม่แหย่ที่จะเลฉันเหรอมันประชิดเกินไปมินี่
ค่ะพวกหนูหน้าเหมือนกันไหมคะนี่คือที่จริงแล้วพวกหนูเป็นเนื้อคู่กันค่ะ
อืม
ที่จริงแล้วพวกหนูเป็นเนื้อคู่กันนะคะ
อ่า
ปีนี้พี่วัดก็จะแต่งงานกับหนูนะคะทุกคน
โอ้
ปรึกษากันก่อน
ปรึกษากันก่อน
พ่อเอากันเราส้มคุยแล้วกัน
เขาบอกว่าเนื้อคู่หน้าตามันจะคือกัน
เออ
เออ
เดี๋ยวกูหน้าตาพวกมันไหนดิป้องคุยไหม
สูสีนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์ผู้ชายก่อนนะเธอ
ได้เลยครับโอ้ย
บว ย
ผักตัวมวนไม่ยังดาคนบ่ปิ่นอยู่ เว้าอยู่นี่มันจะบ่ทันจบความผู้ชายเข้ามาหล่อนอันนั้นอันนี้โลดเนาะอันนั้นอันนี้โลดเนาะอืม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 
เออเออ เออ
แม่มึงเนาะ
ตัวเอง
อุ้ยเขาต้องสัมผัสไอ้ผู้จัดการ
ก็เริ่มทยอยทยอยมานะครับ
อันนี้คือแมนอันนี้
หมอลำก่อน
นี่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 
หัวหน้าหัวหน้าหมอลำ
เอา
จะมีอะไรให้ดู
เออ
ตัวเอง
จะมีอะไรให้ดู
ค่ะ
เราจะเปิดตัวนางเอกผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
นั่น
หนึ่งสองสาม นั่นแค่นี้
แป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมตะลึง
แวบเดียว เออ
เห็นไม่ทันเอาใหม่
หนึ่ง
เอาไหมไหม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ฮัน ฮัน ฮัน
เฮ้ย
มาแล้วตกเป็นคนนี้
หนูบอกแล้วว่า
สวยขาวหุ่นดี
บอกได้เลย
เออ
หมดสัญญากับค่ายใหญ่แล้ว
อื
เอ้ย
อ
หมดสัญญากับค่ายใหญ่แล้ว
อือ
นี่แหละนี่แหละมองมองว่ารุ่น
เพื่อนเพื่อนสิไล่ออกจากบ้านบ่
นี่แหละ
ปอมแปมปอมแปม
หมดสัญญา
ปอมแปมเป็นอย่างหล่ะปอมแปม
นี่คือเราไม่ยังไม่ได้เปิด
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตัวพี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังมาท่านเปิดโตยุใส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอโทษเจ้าขนาดเลย
ฮะ
ค้าของยางมาไหน
หมดสัญญากับค่ายใหญ่
นี่คืออันนี้คือเสื้อไผ่ไงเฮ้าพี่น้องว่า
ยางบ้านได้สิเออเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อาจารย์สวัสดี
นางเอกเรา
คือใคร
ครับ
เคาะเคาะหรือยังใคร
ที่เขาไปน่ะ
แต่ที่จริงแล้ว
เคาะแล้วเนี่ยมันนั่งทาแล้ว มานั่งรอนั่นเนี่ยเคาะ
เมนค่ะ ค่ะ
เห็นบ่
เอาไหม
เป็นจังได
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เป็นจังไดก็ยังจมปูจมปวดอยากจ้อย
จมค่ะช่วงนี้จมค่ะ
จมอีก
จมดีดีค่ะช่วงนี้
โอ้ย
นี่
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับบทอะไรบ้าง
เราจะมา
นี่
ค่ะ
ลุ้น
นั่งยักษ์สิเป็นหยังปีนี้
จมเบิร์ดปีค่ะ
เอาอีก
ปีนี้นั่งยักษ์สิได้เป็นหยังนะครับจะแปลงร่างเป็นอะไรที่
ขายเองนะคะปี
เป็นงัวหรือเป็นควายหรือสิเป็นหมูเป็นหมา ทำรุ่นเราเด้อพี่น้องเด้อ
เป็น เป็นอีกาเป็นอีกา
ฮะ อีกาหยัง
บินเทิงฟ้าแลน
อาบน้ำอาบน้ำไหนอ่ะ
สวัสดีครับเราตั้งกำลังครับ
ทำไมพ่อการชัยว่าให้นางเอกใหม่อย่างนี้
สวัสดีครับ
เราเปิดไฟ
นะพอหัว
เออเอา
มันมืดเลย
เออคลิปนี้
มันมืดเลยเปิดไฟอยู่
หลานต้องมาลุ่มโมกัน
อาบน้ำแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะหนู
ไฟอยู่ไหน ที่เปิดไฟอยู่ไหน
พิษประมาณเปิดไฟลงไป
เออเปิดไฟก่อน คือเป็นมืดมืด
ศิลปินของเราก็มาลงกันนะครับสวัสดีครับซอเดี๋ยว
เริ่ม เริ่มทยอยทยอยมาแล้ว ฝากถึงศิลปิน
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ฝากศิลปินทุกคนนะครับ
ปีนี้เป็นผู้บริหารเต็มตัวนะครับ
ใครอยากมีตังค์ใช้นะครับ ถ่าย YouTube นะครับ
ปีนี้ผู้ใดอยากเบิ่งโชว์หยัง
พ่อพ่อกันยังบอกอยู่คือเก่าดิ
ก็คือเก่า เพราะว่าพอก็ได้ซุมืออยู่
แมน
มือละร้อยสองร้อย
นี่ค่าขนมเนาะพ่อเนาะ
มันเค็มจืดจาง
และนี่เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามีนัดกัน สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ว่ากับพ่อมาได้รอล่ะเนาะ
ทีนี้เขาฟันธงเหรอว่าว่าล่ำเรื่อง
สต็อปเบิ่งแล้ว
เท้ากับกระดำ
ฟันแล้วสต็อปเบิ่งแล้วแต่ว่ารู้ว่าใครติดเป็นตัวละครไหน
ว้า
พี่หมิวไปอยู่ไหนมา
ว้ายพี่หมิวเพิ่งมาถึงค่ะ
อันนี้อยู่บ้านมาบอกค่ะ
แมนค่ะ
ได้ไปงานใช้วะพี่หมิว
มอเลยค่ะ พักผ่อนหย่อนใจ นี่
ไม่เจอพี่หมิวนานเลยค่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะ
แม่
ไม่ได้มา
พี่หมิวพักอยู่ไหนที่เดิมบอกค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เดิม
มันนอน
จะแพ้ยาคุ้มบ่
โอ้สั่งมาเนี่ยมาน้องไปตัวแพ้ยากุ้มไปเลย
ว่า
พี่พ่อจะไม่อย่าง
เออน่าจะเป็นบวม
บ่ได้แพ้ก่อนนอนมันก็ตื่น
บ่แม่
บางคนก็เป็นเนาะถ้าคนตุลาจิตุ่ม
ตาสิตูบตากระตูบตัวนี้เป็นจังไดอันคือบอกบอกทุเรียนมาฝากไง
ทุเรียนเนี่ยมันเบิดยามมันแล้ว
นี่เด้
นี่เด้กินแม่
แล้วนี่บอกทุเรียน
ตอนตอนนั้นทุเรียนนี่พองั้นใช่แล้วเป็นหลาย ๆ เนาะเขาแล้วเป็นแต่พี่น้องหลายเด้ช่วงนี้มันเป็นหมากนะ ก็จีบ้านรู้ว่า
ช่วง
ฮะ
ช่วงทุทุเรียนหมากไม่รับแขกนะครับ
เอาพ่อเราไม่เป็นพี่น้องกันเหรอ
จองช่างต้องจ่ายเงินก่อน
เออ มิวก็ป๊อปแป๊บไปขูดไปแล้วเด้ขูดต้นไว้แล้ว
เดี๋ยวไปเล่นแถวอุบลเข้าไปชมสวน
นี่
เออมึงอย่าบอกดูหลายเขาจะอ่านว่ากลัวมาให้มึงกินคนเดียวอีกผาก
พอใส่ถุงซีบยันพอใส่ถุงซีบรีดไป
เออ
กูเอามาฝากมึงได้นี่มึงเห็นบอล
เออพอดี
จากสวนเลยเด้
ตายแล้ว
เป็นจังไดแสบบ่แสบแสบขนาดมันเนื้อมันแบบเริ่มพุยแล้วเนาะมันหลายมือแล้วเนาะ
มันเริ่มอะไรนะ
มันพุย
เริ่ม
พุยค่ะ คุณพี่พุยค่ะ
พุยเหรอ
มันหยุยอะค่ะ มันเริ่มแบบว่า
เอยได้ยินเอยได้ยินไกลๆว่ากุยอะนะ
เราจะมีโชว์
บริเลตน้ำไม่หมิวนะคะปี
ได้ดูบ้างเดี๋ยวเขาก็
บริเลตน้ำไม่หมิว
ขาดมาแล้วสิเลยบทหนังครับ
เออเออตายแล้ว
ได้เรียนตัว
ระหว่างหมิวกับปอมแปมนี่ปกติกันตีกันนะคะ
ไปต้องกันขึ้นมาสิไหนไปแล้วกันพอปีนี่
เออ
ใครจะได้รับบทอะไร
อาจจะอยู่ทีมเดียวกันบ่
นางเอกหน่อย
เอากับใครใครเดา
คิดว่าน่ะ
บ่
บ่ยุ่งกัน
เพราะว่านางเอกมีหกคนบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าไปต้องกัน
มา
แมนธิดาธิดาทั้งเจ็ด
ตอนนี้เรากำลังรอรวม
อันอันอันนี้ที่ร้านให้เจ็ดบ่เนี่ย
เรียบร้อยเกินเพื่อพิจารณา
ซ้อมไว้บ่
ทาสิจ่อยเป็นนางเอก
ศิลปินเขามีจากคนเยอะเลย
แต่มันจะมีฮักมุกคนนี้
นาน
แต่ว่าบ่บอก
เอาแล้วปอมแปมเฮามา
แม่ยกมาในสั่น
อ้าวอีหยังล่ะ
ข่อยคิดอยู่อย่างหนึ่งที่ข่อยจะได้เป็น
เรื่องเนี้ย
สร้างห้าง
เพราะว่าหนาม
เขาไม่ได้เขา
มีสองบทดีละแล้วว่ากระท่อมกับสาม
มีกดเลยกดเรียงเหมือนที่ว่าตัง
เออเป็นไง
ไม่อาบน้ำห้ามห้ามเนี่ยก่อน
ห้ามขึ้นล
มี
ไม่แปรงฟันห้ามออกฉากแล้วบ้าง
มีเฮ็ดจังได๋ล่ะล่ะวางแผนไปปีนี้
หมอลำทุกคนต้องมีแปรงสีฟันเป็นของเจ้าของ มีแก้วหนึ่งใบ ก่อนจะขึ้นขึ้นฉากต้องแปรงฟัน
โอ้ก็จะขึ้นบันไดเลยติ
ก็ยังได้หน่อยรูปบาน แปรงฟัน แปรงฟันสะอาดจังเลยตรวจเช็คนะคะรักษาความสะอาดนะคะ ตอนนี้
เออเออ
ค่ะสำหรับสำหรับเพื่อนโชว์พิธีพิธันเรื่องความสะอาดตรงว่าปีนี้หนูก็สิเริ่มอาบน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าสอบไปน้ำค่ะ
ำส่งรูปไปหน่อย
ค่ะ
เออให้เขา speed เร่ง
ไอ้คนที่ว่าท่านมากเรามา